โอ้ my god ดูครับ โอ้โห วอฟเฟิลนี้ไม่น่าจะเหลือ สวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับพวกผมนะฮะ <coughs> GR13 แล้วก็นี่นะครับกูหัวใจผมวอฟเฟิลนะครับก็สวัสดีคนดูหน่อยวอฟเฟิลสวัสดีครับผมวอฟเฟิลครับเออก็แนะนำตัวทุกคลิปเลยนะ โอเควันนี้นะครับเรามารีวิว mod mod หนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับ อืมระเบิดระเบิดระเบิดนะฮะเถิดเทิง ไอ้แล้วก็คนที่นะครับก็สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่แล้วก็เข้ามาเก่าแล้วก็คนที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกดติดตามผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับด้วยความยินดีแล้วก็ขอบคุณครับเฮ้ยแมงมุมตกใจหมดเลย อ่ะ วันนี้นะครับเรามารีวิว mod ระเบิดกันนะครับใครที่อยากลองเล่นนะฮะในเวอร์ชัน พี ซี หรือว่าเอ่อเออในคอมนั่นแหละครับก็โหลดไปเล่นได้นะครับส่วนในมือถือนะฮะก็ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเควันนี้นะเรามี <laughs> เดี๋ยว mod แม่งโคตรเยอะขนาดนี้เลยเหรอมีระเบิดระเบิดระเบิดนี้เยอะเกินไปนะครับรีวิวอันเดียวคงไม่หมด นะก็ จะ ค่อยๆรีวิวไปแล้วกันนะครับก็นิดๆหน่อยๆนะก็วันนี้เราจะมารีวิวระเบิดกันนะครับวอฟเฟิลนี้ก็เป็นอันตรายมากเลยนะผมกลัวเฟิลตายนะครับก็วอฟเฟิลเข้ามาข้างในก่อนเร็ววอฟเฟิลเข้ามาผมไม่เข้าครับเอ้ยไม่เข้าแล้วเดี๋ยวตายนะเฮ้ยเข้ามา เฟิล มา มา ไม่มาใช่ไหมกระดูกเอากระดูกไหม เรามีกระดูกนะไม่สนใจกูเลยเฟิร์นมานั่นแหละครับ มานะครับก็เราจะต้องพาวาฟเฟิลนะฮะเข้ามาอยู่ข้างในนี้นะครับเพื่อที่จะให้วาฟเฟิลเนี่ยไม่ตายนะครับเจ้าติดติดอะไรเนี่ยอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาระเบิดนะครับมารีวิวกันเลยนะฮะมีระเบิดอะไรกันบ้างนะเรามาลองดูกัน อ่า แล้วก็ปิดนะครับปิดทางนะวาฟเฟิลหวังว่าวาฟเฟิลจะอยู่ดีนะครับข้างในนั้นนะครับลาก่อนวาฟเฟิลลาก่อนครับเออเฮ้ยนี่ครับ ปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เราทำการรีวิวระเบิดกันเลยนะครับก็ชนิดแรกนะครับ TNT คูณห้า คืออะไรวะ ไอ้สวัสดีซอมบี้เอ้ยสวัสดีนายนี่เรามีของฝากนะ จุดจุดเลยนะครับก็หวังว่าซอมบี้คงจะไม่เป็นอะไรนะครับ โอ้โห ไม่ต่างจากระเบิดเดิมนะครับน่าจะแรงกว่าระเบิดธรรมดานะ ขออีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นี่นี่ระเบิดคูณห้า โอ้โห ลงมาจ้ะ ลงมา โอ้ นี่นะครับคือ ซากปรักปักพังนะครับของระเบิดคูณห้าเนี่ยที่ว่ากันตอนแรก นะครับต่อไปนะคูณยี่สิบนะครับก็มาลองดูกัน เนี่ยครับก็ต้องใช้พื้นที่หน่อยหนึ่งนะฮะก็ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ตรงนี้นะครับจะกลายเป็นที่ที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ อ่าเปลี่ยนไปด้วยอะไรวะเออช่างมัน ตืดตืดตืด ตูม กระหึ่มนะครับดอกมงดอกไม้นี้ไม่เหลือนะครับ เศษยงเศษหญ้านี่ก็ไม่เหลือนะโอ้ ถือว่าเจ๋งเลยนะครับระเบิดคูณยี่สิบนะฮะเอาคูณห้าคูณยี่สิบมาอยู่ด้วยกันนะมันจะขนาดไหนนะลองดูกันนะครับ อ่าแล้วใครที่ชอบระเบิดอะไรนะครับก็สามารถโพสต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วคูณยี่สิบอือพื้นที่โดยรวมนะครับก็ไม่เหลือซากว้ายแม่งจอดเจียมไปเลย เอาครับต่อต่อนะโอ้โหคูณร้อยนะคูณยี่สิบคูณห้าไปแล้วนะเหลือคูณร้อยนะครับเราจะไประเบิดตรงไหนดี อ๋อตรงนี้ละกันนะครับก็หวังว่ามันจะทำ damage ให้ค่อนข้างสูงนะ เออระเบิดมาเดี๋ยวเราต้องดูว่ามันจะเป็นยังไงจึ๊ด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  โอ้ โอ้ ไม่โอ้ my god โคตรใหญ่นะครับโคตรกว้างนะ เป็นระเบิดที่ ทำลายความเป็นวงกว้างนะฮะค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมขอลองอีกรอบนึงนะฮะรอบนี้เรามาตรงต้นไม้กันบ้างดีกว่าเอ้ยวอฟเฟิล วอฟเฟิลแกมาได้ไงวะเนี่ย อ่ามานี่ก่อนมานี่ก่อนนะครับสงสัยอยู่ไกลไปนะฮะวอฟเฟิล ต้องต้องไปอยู่ใกล้ๆนะ เอ๊ะเดี๋ยวผมขอพาวอฟเฟิลกลับมาก่อนนะครับผมลองทุกวิธีแล้วนะครับวอฟเฟิลลากวอฟเฟิลกลับไปนะวอฟเฟิลไม่ยอมกลับไปนะครับสงสัยวอฟเฟิลอยาก มารีวิวระเบิดด้วยนะครับก็จัดไปเลยนะฮะ TNT ห้าร้อยนะครับ โอเควอฟเฟิลรับแรงระเบิดนี้ได้นะครับ <laughs> เจอกันนะ เอาละครับวอฟเฟิลตอนนี้วอฟเฟิลอยู่ข้างๆระเบิดนะครับห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยลูกไปดิคูณห้าร้อยอ่ะเป็นยังไง มาดูกัน อือหือ จะ โอ้ my god ดูครับโอ้โห วอฟเฟิลนี้ไม่น่าจะเหลือ <laughs> นะครับก็เดี๋ยวเราค่อยชุบชีวิตวอฟเฟิลขึ้นมาใหม่นะ อ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ แรงนะค่อนข้างแรงเลยนะครับเดี๋ยวเรา ลอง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 ดูแบบนี้บ้างนะครับห้าร้อยนะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยแล้วก็ยี่สิบแล้วก็ห้า นะครับเป็นแซนด์วิชกันเลยทีเดียวนะครับก็หวังว่าจะเป็นยังไงนะเรามาลองดูกันว่ามันจะระเบิดไปถึงแกนโลกหรือเปล่าอู้มาแล้วระเบิดไปเลย ระเบิดระเบิดคูณยี่สิบ คูณร้อยเหลือคูณร้อยกับคูณห้าร้อยโอ้ เหลือคูณห้าร้อยนะครับ นี่เลย อ้าวโอ้โห ท่านผู้ชมดู โคตรระเบิดระเบ้อนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูระเบิดชนิดอื่นกันบ้างครับโมทอส TNT นะครับก็จะเป็นหน้าตายังไงนะ มาลองดูกันนะครับโอ้ อุ้ยอุ้ย นี่โอ้ โคตรกว้างนะครับโคตรใหญ่อุ้ยเดี๋ยวผมโดนอะไร นี่ครับ คือ พวกหินนะฮะหินไฟนะครับก็จะตกสะเก็ดไปโดยล้อมล้อมล้อมรอบนะครับ ก็โหดสัตว์รัสเซีย อินดี้จิงกาเบลปลากระป๋องกันเลยทีเดียว ต่อกันเลยนะครับก็เป็นระเบิด flat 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 TNT นะครับก็มาลองดูกัน จุ๊บเนี่ย จะเป็นยังไง จึ๊บจับจึ๊บจับ เจ็ดแปด มันมันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็จะเป็น เหมือนทำให้พื้นที่โดยรอบนะครับมันโล่งๆนะครับโล่งๆเข้าใจคำว่าโล่งๆใช่ไหมครับนี่โล่งๆไปเลยนะครับแล้วก็มีกระต่ายนะฮะเรามา ทำกับกระต่ายปิ้งทอดกันนะ อ่ะตัวที่สาม อู้อยากกระโดดลงไปอันตรายอันตราย โอ้กระต่ายนะครับน่าสงสารเขาจริงๆเลยนะเขาก็โดดลงไป อ่ะมาต่อกันเลยนะครับก็เป็นคอมคอม complex นะครับ complex TNT นะ คอมพอตใช่เหรอ ใช่เหรอ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูโอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โคตรเจ๋งโอเคเดี๋ยวผมจะทำการนะฮะ make นะครับให้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น complex flat นะครับ แล้วก็ทุกระเบิดเนี่ยในเก้าเซตเนี่ย นะครับผมเอามาวางใกล้ๆกันหมดเลยนะ มาลองดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับ จึ๊บจับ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 จับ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  ตอนนี้นะครับจะเกิดดอกไม้ไฟชนิดไหนกันบ้างมาดูกัน โอ้ มาแล้วหนึ่ง โอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้ นี่คือระเบิดไปถึงแกนโลกกันเลยทีเดียวเลยนะครับ ก็สุดยอดจริงๆนะ และยังเหลือ โอ้โห ยังเหลือ TNT อยู่นิดหน่อยเป็นไง ทะลุ bedrock หรือเปล่าโอ้ไม่ทะลุนะครับแต่ว่าพื้นที่โดยรอบนี้ เป็นหลุมกันเลยทีเดียวนะ แหมเป็นสิ่งปลูกสร้างชนิดหนึ่งของบนโลกก็ได้เลยนะครับก็ใครไปอยู่เนี่ยเชิญแล้วแต่ผมคนนึงไม่ไปแน่นอน นี่คือสภาพระเบิดเก้าชนิดที่มา ที่มาว่ากันมาตอนแรกนะ อ่ะ เดี๋ยวมาลอง ดูชนิดอื่นกันบ้างนะครับอ่าเปิดเปิดเปิดทางก่อนเปิดทาง วอฟเฟิลก็มองเท่งไปรีไปที่เรียบร้อย นะ อ่ามาลองดู ชนิดกันต่อไปกันบ้างเลยนะครับก็ อีกต่อไปนะนั่นแหละนะครับอ่ามาดูเซตต่อไปกันเลยนะครับก็จะเป็น ระเบิดบ้านนะครับ TNT เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไฟแช็ก อ่ามาลองดูนะว่าจะเกิดเป็นบ้านชนิดอะไรให้เราดูกันนะ ระเบิดบ้าน เชียดเป็ด นี่ครับท่านผู้ชมโอ้ระเบิดแล้วมาเป็นบ้านเลยนะแล้วไหนทางเข้าฟะ นี่ทางเข้านะครับแย่ นี่เป็นบ้านหินนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับก็เป็นที่สำหรับนอน นะฮะตากแดดก็ยังได้นะครับเพราะว่ามีหน้าต่างสองบาน เอาเปิดเปิดแบบ อีกสักลูกอีกสักลูกนะครับ อยากขยายบ้านไง แล้วไหนทางเข้าไม่มีทางเข้าอีกอีกสักลูกหนึ่งครับ เอาให้สามลูกเลยอะครับ สมมุติว่าผมขี้เกียจสร้างบ้านเนี่ยผมก็ขยายนะครับ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวหลังคาไปไหน นี่นี่สุดยอดไปเลย นะครับก็มี ที่รองรับน้ำฝนได้เป็นอย่างดีนะครับนี่คือหน้าบ้านนะ อ่ะเรานี่คือห้องครัวนะครับห้องครัว <laughs> สร้างบ้านด้วยระเบิด สภาพบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคต่อกันเลยนะครับ wood house นะครับก็เป็นบ้านไม้นะถ้าระเบิดออกมาจะเป็นบ้านไม้เอาเรามาลองดูกันว่าบ้านไม้จะเป็นยังไง เชดแบด นี่ครับเรามาลองสำรวจบ้านไม้กันครับ โอ้มีเตียงนอนให้ด้วยนะครับก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีกันเลย นะบ้านน่าอยู่ดีนะครับเดี๋ยวไฟไหม้ ผมเป็นคนจุดเอง อ่าก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อกันเลยนะครับก็เป็น บ้าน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 ดินนะครับบ้านดินทำจากดิน นี่ทำจาก บุกไออิฐอิฐนั่นแหละครับโอ้ รู้สึกว่าจะดีกว่าสองบ้านแรกหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีขนแกะแล้วก็มี นี่ หินเรืองแสงนะครับข้างบน เจ๋งมันเจ๋งไปเลยนะมันเจ๋งไปเลย ต่อไปนะครับก็เป็นระเบิดไฟระเบิดไฟนะครับสีสวยเซ็กซี่น้ำมัน the fire โอ้โหเดี๋ยวนะมันมีเหมือน ไฟนะขึ้นมาจากบนโอ้ โอ้โอ้ โอ้ my god นี่ครับระเบิดแล้วเป็นไฟด้วยนะครับก็ โคตรเจ๋งนะ ผมอยากรู้ว่าถ้าสมมติเราใช้ระเบิดไฟมันดับไฟได้ไหม เอาดิ ไฟกับน้ำใครจะชนะมาลองดูกันครับ โอ้ my god น้ำชนะนะครับแต่ว่าไฟก็บริเวณรอบๆนี้ติดไฟหมดเลยนะเจ๋งว่ะ ต่อไป snow นะครับ snow ใครได้ดู Game of Thrones บ้างไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวกับมอสเลยเอาเปิดนะครับ snow ผมลองดูว่าจุดตรงนี้มันจะเป็นอะไรไหมมันจะมี snow มาไหม <laughs> เดี๋ยว อันเดียวเนี่ยนะ โอเค ผมพลาดเอง เดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปที่พื้นที่พื้นที่พื้นที่นี้ อ่า ลองดู snow รอบนี้นะครับ หวัดดีเจ้าระเบิด snow นะครับ ตูม นี่ครับ เป็นพื้นที่ล้อมรอบเลยนะครับ ก็จะมี หิมะปกคลุมพื้นที่ ว้าวแม่ง ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ocean นะครับ ไอเนี่ยระเบิดน้ำ โอ้โห เดี๋ยวมันมีน้ำพุ่งขึ้นมาจากระเบิดด้วยเหรอ นี่ครับ โอ้โห ระเบิดออกมาเป็นน้ำมาโคตรเท่ ว้าว มันเจ๋ง มันเจ๋ง มันมันเยี่ยมยอดเนี่ย กระเทียมดองนะฮะ นี่ ก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่าเจ๋งดีนะครับ Hellfire นะครับ ระเบิด Hellfire เป็นยังไง โอ้รอบนี้ไฟเยอะกว่า ระเบิดไฟอีก my god เอาดิ เป็นยังไง จะบุ้มไหม บุ้ม บุ้ม โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ พื้นดินจากนรกนะครับ ออกมาเต็มไปหมดเลย โอ้ไหม โอ้ แก๊สก็ออกมานะครับ นี่ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง weapons นะครับ weapons มาลองดูกันว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ ตอนนี้เราดูอย่างห่างๆ ตุ้ม แค่นี้ แค่นี้
What?
คืออะไรเนี่ยไอ้แค่นี้ไอ้หมูหมูหมู หมูลองดูหน่อย นะ หมูลองดูหน่อยว่าจะเกิดอะไรกับหมูไหม อือหือ ระเบิดเป็นดอกไม้ไฟเลยนะครับ รอบประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบนะฮะ ทุกระเบิดนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะ อืม ocean ก็มา snow ก็มี ไฟก็จัดไป บ้านก็จัด บ้าน นี่ก็บ้าน weapon อีกอันนึง weapon อีกอันนึง แล้วก็ อะไร เอา snow แล้วกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราจุด จุดดอกไม้ไฟแล้วนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น โอ้ โอ้ มีบ้านผุดขึ้นมานะครับ เต็มไปหมดเลย มี snow ต่อนะ มีน้ำก็มา โอ้โห เดี๋ยวแก๊สก็เกิด หมดยัง ไฟก็มี ถือว่าเป็นการจุดดอกไม้ไฟที่ค่อนข้างสวยนะครับ สวย <laughs> โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวมาต่อ part หน้านะครับ part นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน part หน้า สวัสดีครับ